ผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สี่เก้า สี่เก้า รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย พิเศษประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษ ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ด้วยจ้ะ ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและดีจ้า